ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
เนี่ยนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกถ้าทำได้สามข้อนี้พี่น้อง มันไล่ช่องทางพี่น้องให้ปล่อยจากไฟนรกนี่เนาะ มันไล่บัตรมันไล่สิทธิพิเศษที่ว่าก็ให้เนี่ย แต่ว่าเรานี่ไม่รู้ได้บัตรได้มั้งได้ หยิบบัตรนั้นก็ตรวจเลยห้าต้นนี่บุเชื่อไม้ที่นำคุณไม่ครบมาปลอบบัตรนี้ต้นชายไม่ได้หาถอยหลัง พอไปบัตรโนนถอยหลังพี่น้อง มีมากไล่ช่องทาง ไม่มีโอกาสได้ไปเข้านรกเลยสวรรค์เลย เอ๊ะอยากไหมพี่น้องว่า ตาตั้งนาโนนาวาจะได้หนึ่ง นำมายังชารัตรุงกุลอาดับสุนัตครบถ้วนสมบูรณ์ล้างมือซ้ำที่บวนปากซ้ำอ้นสูดน้ำเข้าจมูกโอ้ ครบนั่นแหละพี่น้องอาดับมารยาตั้งแต่ก่อน อาบน้ำละหมาดกล่าวอาอูซุบิลลาห์กล่าวบิสมิลลาห์กล่าวดุอาอาบน้ำละหมาดเสร็จยกมือก็ดุอา เพลงหนึ่ง รักษาวักตูมายัง เหมือนที่ผมบอก การมายังเหล่ารุงกุลชารัตโนในมายังมันก็เหมือนกันมีรุงกุลมีชารัตมีอาดับมีสุนัตไฮอาสุนัตอับบาอาน รุงกุลเกาหลีเฟียลีกอนบีพี่น้องจักยานกันเลย เนี่ย ภาษาคนเทเรกไหมเนอะไม้ก็ว่าไม้ไปอยู่ปโนซึ่งว่าตุกรูชด นับสิบนี้หรอกเลยนะเฟียเลียกอนบีเกาหลีจักยานโยงกันมาความว่าควายกัน เลี้ยงกับเด็กเล็กนี่ไม้เลยพี่น้องนะไม่รู้คว้างอะไรมาเกเลี้ยงเลยนะเกาหลีเฟียลีกอนบีอะไรนี่นะยกมือเหมือนเถื่อนอัลลอฮฺอักบัรก็ไม่ความว่าได้เลย เนี่ยที่คนเทเรกมันจับพี่น้องเนี่ยนี่เยกได้หมด บอกได้หมดไหนมายังไอ้นี่มันสุนัตไฮอะเลย ไอ้นี่สุนัตอับบาอาเลยไอ้นี่รุงกุลเกาหลีเลยเท่านั้นเฟียลีเท่านี้กอนบีเท่านี้ เนี่ย และอาดับมารยาต้องลงพันนันต้องทำพันนี้ ผมจำได้พี่น้องตอนเล็กๆเนี่ย ขนาดนางทาทายัตนี่คนเก๋ๆถักอันเลย เนี่ยนางอิฟติรอชพันพือนางตะวัดรุกพันพือมาเยอะ ทำจริงมาอย่างกันโซพี่น้องนางทายัตตีหลักไปข้างไหนก็ดีเนาะ แต่ว่าเรานางตีนผับปันนี้พี่น้องไม่ฟังว่านางตะวัดรุกทายัตสุดท้ายนี่ตีนห้อยปันนี้ เราไม่ปักอ่ะ นั่นแหละเนาะนางอิฟติรอชเราไม่ปักอ่ะ โอ้ยคนแก่มันถูดพี่น้องไอ้ไรมายังหลากหางวะ เราตกใจ มายังหลากหางเพื่อเหล่าห้อยวันนี้ พอเราได้ไปศึกษาได้ไปเล่าเรียนพี่น้อง ใส่เห็นปะเราปาเกปาเกมาเกตกลู่ว่ายี่เขาแข่งขัน โอ้พอเล่ถึงปฏิบัติคุณค่าถึงเรื่องมายังองค์ประกอบที่สำคัญพี่น้องเนี่ยนบีรับประกันสวรรค์ นี่ก็เก็บหมด เนี่ย นะพอมาเราเล่นี่หนังทุนังไปเลยฐานไหนก็ดีเนาะเนี่ยมันก็ไม่สวยงาม เนี่ยก็เก็บหมดรายละเอียด บรอเล่นี่มีน้ำซ้ำสู่หยุดตีนที่หอยลงเล่งกับตรงเบงอยู่ก็ยังเหม็น <laughs> ตีนก็ไอ้ปักนี่บางที่อันนั้นคือรุ่งกุลเลยนั่นพี่น้องนั่น เวลาสู้หยุดนั่นคือ ชารัตมันตีนมันจะต้องปักพี่น้อง เนี่ยบางคนเช็ดนะตั้งน้อยๆคงเคบเราล่ะ ถ้าตัวลักมัน ตัวลักก็คือชารัตมันเลยเนี่ยของรุงกุลสุยุดนี่ถ้าเมื่อชายไม่ได้ ก็ถือว่าสุยุดชายไม่ได้ สุยุดชายไม่ได้ไม่ซอกะไม่ยังก็ไม่ซอ แต่นางอิฟติรอชนางตะวัรรุกนี่คือเป็นสุนัน เนี่ยเป็นสุนันพี่น้องถึงพี่น้องนางปันนี่ก็ซอ แต่จีลาวให้พี่น้องฟังว่าคนเทเรกนี่ที่เขาเคร่งครัดนะ เขาตำนี้ไม่จะได้ผมทุกข์กันเลยภาษาเราเด็กๆนั่นเลยเนาะมายัง ลบมาติปโนเรียนมังภาษาเด็กมาถึงหนังกับปันนี่ก็เขาทูดเลยพี่น้องเอ้ยเลยมายังหลักหางอยู่ เนี่ย เด้ก็ว่าปักกปันเด้ตะวัดรุกอิฟติรอชตั้งกปันเด อัตตาฮิยาตุนมูบาพี่น้องเรานั่งภาษาเด็กตั้งคำนี้ไหม คนเกว่าเชตันนั่งอยู่ปางอ้วไม่มือ <laughs> เนี่ย เอ๊ะเราว่ามันได้ไหมที่ไหนที่เชตันนั่งอยู่ว่างปางนั้น นะพอเราไปเรียนศึกษาก็จริงพี่น้องอยู่ในกีตับยาวีนี่ก็มีเหมือนกัน เนี่ยแต่เขาบางทีบอกกีตับไม่ได้เลยตัวครูก็สอนแล้วนะเขาก็จำอยู่ เนี่ยเราอัตตายาตุนมุบากตังปังอยู่ปะนี่แหละ พอเราไปเรียนก็จริงๆพี่น้องไปพบ นี่เลยๆที่ว่าก็ว่าเราเหมือนกัน เอาหัวแม่มือมาไหว้ใต้เด้พี่น้องนิ้วชี้นี่ ตั้งไว้ตรงนี้เลย เนี่ยอัตตาฮิยาตุนมุบา ก็เก็บหมดพี่น้องไม่ความว่านางปังอยู่ปะนี่โซมายังไม่ใช่ไม่โซที่ล่ะเนี่ย โซ เตนั่นเลยด้วยอาดับระเบียบทุกขั้นทุกตอน เนี่ยก็เก็บหมด นั่นเลยฮัลโหลที่มายังก็ เข้ายาที่ว่านั้นพี่น้อง เนี่ยก็เก็บหมด หลายสิ่งหลายสิ่งพี่น้องผมก็จำปนันมั่งเลยล่ะตัวก็ถูกนี่ก็ เราก็เขาว่าทำปนีก็ทำปนีเลย ตามเขาว่าเนี่ยที่กลางนิ้วเชตันมันหนังห้อยตีนอยู่ตรงนั้น <laughs> ก็เลยพอไปเรียนเองก็ไปพบนะว่า จริงพอที่นะเนี่ยของที่เขาบอก เพราะอะไรพี่น้องนี้และไม่ใช่อะไรที่เนาะคนเตเรกไม่ใช่ก็อาลิมอาหรับมันก็เราไล่เล่มทีละเนี่ยกีตับยาวงยาวีเล่านี่นั่นแหละแต่ว่า ด้วยการที่เขาเอาจริงปฏิบัติจริงเลยค่ะยึดถือจริง สองสามประการนี้พี่น้องนบีรับประกันว่าเรือนร่างของเขา ไม่ กระทบกับไฟนรกเลย ได้เข้าสวรรค์ เนาะ สุดท้ายนี้พี่น้อง ก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมเลยกับทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงานโรงตีมีดบางแก้ว81รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา81เท่านั้น